มันเป็นที่อะไรชีวิตกูเนี่ยมันลำบากลำบนนะเมื่อคุณกำลังตั้งใจทำงานอย่างขมักเขม้น
ป้าทำไรดู
โอ้ โอ้ ซาทำไรอยู่ซาตกใจเลยค่ะแม่ โอ้แม่ โอ้ตาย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 อย่าเห็นสิ่งเด้อ โอ้คิดว่าเล่นเกมผีเนี่ย โอ้ อยู่ซื้อมาจากกัน <laughs> ไม่ใช่จะวายต้องเห็นต้องเห็นสิ โอ้ผมกำลังตั้งใจ เขาก็มาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวไปหายเขาไม่เลิก ช่วงนี้ชีวิตติดลูปครับ ต้องกินแค่โอ้รอรื่น เขาไปชนเราทำไมอ่ะเออ เสียงเป็นอะไรเนี่ย โทษทีครับพอดีผมมีสองบุคลิกน่ะ บุคลิกที่หนึ่งคือปัญญาอ่อน บุคลิกที่สองก็คือปัญญาอ่อนมากก็แค่นั้นแหละ มันออกป้องนี่ได้ไงวะ อ้าวเต็มแล้วเหรอ อ่ามันเต็มไวอย่างนี้นี่เองเพราะฉันหมดแต่คุยไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องย่อน้อง อืม ฉันกลัวว่าเสียงฉันจะหายไปก่อน <laughs> คนที่ไหนนี่ เข้าเลยลูก เข้าสิ โอเค ปะฮะ อะ What the fuck คือ What the fuck คือรถหายนี่ รถหายนี่ อ้อเข้ามาก็ ว่าบ่มีเพื่อนด้วยดิ เอาแล้วกู solo player เอาแล้วไหมล่ะชิบหายแล้ว ว่าไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ เอาแล้วรถหาย เชียหายแล้ว เพื่อนกูก็ไม่มีกูจะกลับยังไงทีนี้ โอ้ my god คือโอเค โอเคเลย ยืนมองท้องฟ้า มันอ่านว่าอะไรอ่ะ โอ้ no อ่านไม่ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันบังอ่ะหลีกหน่อยมันบังดิ บังมากาโรตี้เลยนะเจ๊อ พูดไปเรื่อยแหละ บอกแล้วอ่ะมีสองบุคลิกบุคลิกปัญญาอ่อนกับปัญญาอ่อนมากแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีแล้วบุคลิกหล่อวะ โอ้ บุคลิกหล่อคงไม่มีเหรอแต่เสียงยังไม่หล่อเหมือนเขาเลยอ่ะโอ้ย ว่าแต่ที่อย่างนี้ พูดไปเรื่อยไง ตอนนี้ผมกำลังเข้าใจสถานการณ์คือทุกคนก็รถหายเหมือนผมฉันไม่ได้เป็นคนเดียวแค่นั้นก็พอใจแล้วล่ะ โอเค ฉันก็ออกเลยแล้วกันน่ะ ทีนี้เราก็จะได้กลับไปทำงานสักที ฮ่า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 ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะ ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะไม่มีเป้าหมายเลยอ่ะ ฟาร์มไปก่อนสินะ ในสุดวิบากกรรมชีวิตฉันก็จบลงสักที กว่าจะมาเบิกรถได้รถหาย เออไม่จริงนะดอมดอมไม่เอา โอ้โห โอ้ my god ดอมมันเป็นอะไรอ่ะข้าเสียแกหลุดมา โอ้ไม่ได้ชีวิตกูเป็นที่อะไรเนี่ย เกิดแต่กับรถ น้ำมันเบิดโอ้โห my god อับอายกับขี้หน้าอีกแล้ว ขี่รถไม่ดูน้ำมันเลยนะฮะ เฮ้ย อีเหี้ย แต่รถน้ำมันต่ำเขานี่หาเลยนั่นน่ะ โอ้ ใกล้ๆไม่ไกลมาก อดใจไว้อย่าเพิ่งกินเยอะน้ำมันนะลูกรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนี่ อุ้ย ปลอบใจตัวเอง อย่ากินคำโป่มนะลูกอย่ากินคำโป่มนะน้ำมันอ่ะ อึบไปหน่อยอึบไปหน่อยกินเทียนิดเทียน้อยนะ แก อย่ามาหมดที่นี่ ถ้ามึงหมดที่นี่กูเสียหน้าแน่ๆอับอายอีกแล้วเลย โอ้โห บอกกูจะไปเบิกมาได้ เราไปพาวเลยนะเว้ย โอ้ โอ้ โอ้อีกนิดเดียวลูก อยู่แค่ข้างหน้าแกแล้วน่ะปั๊มน้ำมันน่ะ ขึ้นไปสิ มันไม่ไกลจากแกเลยน่ะ ไปอีกลูก ไปอีก ไปอีก มึงต่อยทำไมเนี่ย อะไม่นะ โอ้ my god นิดเดียวเอง มึงอดไม่ได้เลยนิดเดียว เออปิดไฟได้ไหมครับประหยัดน้ำมันใครเป็นคนคิดวะเนี่ย มึงคิดได้ไง โอ้ my god ชีวิตกู โอ้โห ไปเก็บไข่ลูกกระเสียเลยเบาเฮา แล้วมึงก็น้ำมันหมดอีกโอ้โห มันเป็นที่อะไรชีวิตกูเนี่ยมันลำบากลำบนนะมันเป็นที่อะไร ควรจะฟาร์ม ผมไม่ได้โกรธเลยครับสถานการณ์ครั้งนี้ ผม รู้สึก ไม่โกรธอะไรเลยแต่กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นที่กูไม่ดูน้ำมันกูชะล่าใจเกินไปชีวิตนี้มันช่างลำบากเหลือเกิน FiveM เนี่ย <laughs> ทุกคนครับอย่าลืมเติมน้ำมันนะฮะ ฮึบ โอ้โหไม่มีถังน้ำมันด้วยเขาไปเอามาใส่ถังน้ำมันเนี่ย โอ้ชีวิต แล้วเป็นคนเข้าร้านด้วย อย่านะ อย่าถามอะไรฉัน มีสาวด้วยวะถามอะไรฉันไปละเอาไป อย่ามีใครทักก็แล้วกันละ มุดได้มุดตอนนี้แหละ จะมีคนถามมาที่ยากอีก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียหน้าไม่ได้ เข้าพุ่มเข้าพุ่มไปเลยลูก เราเสียหน้าไม่ได้ โอ้ย ชีวิตเป็นเฮงสวยจริงวะคนอะไรมันจะสวยขนาดนั้นวะเนี่ย วันนี้เป็นวันสวยๆสวยแล้วสวยอีก กูละเงิดละงอบข้อหวานน้ำตาลสมของย้อมฝาดเหลือเกินคือ ว่าแต่ทำไมมีแต่คนเดินมาถือว่าพวกนี้มันก็ไม่เติมน้ำมันเหมือนฉันกันนะ มาอีกแล้วความปัญญาอ่อนหนึ่งก็มาอีกแล้ว เรื่องพูดกับตัวเองต้องไว้ใจผมพูดกับตัวเองบ่อยมากชีวิตอะ ถามอะไรหรือเปล่าไม่ถามโอเคไปเลยไปอย่าไปถาม เอ๊ะ มีคนอยู่ข้างหน้าไอ้โอ้ยอย่าถาม อย่านะอย่านะอย่านะอย่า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 ถามนะ ฮึบ โอเค หายหน้าไม่ได้ แอคตลอดเวลาวิทย์อะ อยู่หน้าคนอื่นต้องแอคแอคแอคไปตลอด ทำไปซ่อมทำไปสอบดิ มึงอยู่ไหนวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เนื่องจากมีผู้สลบเป็นจำนวนมากทำให้การทำงานของแพทย์ล่าช้าขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ นี่พวกแกไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยงั้นเหรอพวกที่สลบเนี่ย <laughs> มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะทีไม่โกรธอะไรเลยแต่กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นที่กูไม่ดูน้ำมันกูชะล่าใจเกินไป รถน้ำมันหมด บ้าเอ้ย ทำให้ฉันดูแย่ ฉันฉิงไม่ได้เลย ตอนนี้น่ะฉันต้องไปเบิกรถก่อน ช่วยบ้าเขาก็ไม่ได้ เจ้าของน้ำมันเบิดไปเตรียมตัวเหี้ยอะไรเลยเจ้าของอะเฮ้ย เดินอีกสามสิบโล โคตรไกลเลยครับพี่สถานีตำรวจอะ คือดึงอ๋อเติมปัญหา ปิดปรับปรุงโอเค ไปแล้วกันแล้วกันบ๊ายบาย